น้องจะบอกไหมเมื่อวาน คุณอนุทินเนี่ยจริงๆแกหลุดบอกเองอะถามไปถามมา
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เรื่องพาคุณเนวิน ควงกันเข้าไปสวัสดีปีใหม่คุณทักษิณใช่ไหม
ใช่ค่ะ คือคุณอนุทินบอกว่าช่วงปีใหม่ก็ทยอยไปสวัสดีปีใหม่ผู้ใหญ่หลายท่านทำแบบนี้ทุกปีไม่ใช่เฉพาะอดีตนายกทักษิณอดีตผู้บังคับบัญชาองคมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผมก็พยายามนัดเข้าไปกราบอวยพรปีใหม่อยู่
จริงเหรอ อ๋อพยายามนัดอยู่
แล้วคุณอนุทินก็เล่าว่าเมื่อวันที่ 6 ก็คือวันจันทร์นะคะ 6 มกรา
คือจริงๆนักข่าวถามไปถามมาแกหลุดเอง
แกพูดเองค่ะ คุณอนุทินพูดเองว่า 6 มกราไปกราบคุณทักษิณมาแล้ว ไม่ได้คุยเรื่องการเมืองนะ ไปกินบะหมี่ไม่ได้กินมาม่า <laughs> แล้วก็บอกด้วยว่าคุณทักษิณไม่ได้คุยเลยเรื่องการทำงาน ไม่ได้ประเมินสถานการณ์การเมืองอะไรด้วย ไม่ได้คุยอะไรกันเรื่องพวกนี้เลย
คงจะคุยกันเรื่องบะหมี่นี่ทำจากที่ไหน อร่อยเหลือเกิน บะหมี่คุณเนวินไปด้วยใช่ไหม
คุณเนวินไปด้วยค่ะไปด้วยกัน
ไม่คุยเรื่องการเมืองเลยเหรอ
ไม่ได้คุยเลยไปกินบะหมี่ไม่ได้ไปกินมาม่า
แล้ว
แล้วก็เล่าให้ฟังว่าคุณทักษิณน่ะบอกว่าท่านนายกแพทองธารน่ะชมคุณอนุทินเรื่องการทำงาน ว่าสนับสนุนท่านนายกอย่างดี ผมก็ฟังแล้วก็ยิ้ม
คุณอนุทิน ไอการที่คุณทักษิณบอกว่านายกชม กับคุณพ่อเนี่ยนั่นแหละการเมือง
ค่ะ
ก็ทยอยไป กราบสวัสดีปีใหม่กับ ผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือ
คุณทักษิณนี่ไปเจอมาหรือยัง
ไปกราบมาแล้วครับไปเจอมาแล้ว
แล้ว มีอะไรที่หารือเรื่องการเมืองเรื่อง
ไม่ไปสวัสดีปีใหม่
อย่างเดียวเพียวๆเลยเหรอ
เพียวๆเมื่อวานกินบะหมี่ไม่ได้กินบะม่า
เมื่อวาน
ไปเมื่อวาน
แล้วคุณทักษิณเป็นคนเดียวหรือมีครูใหญ่มีอะไรไปด้วยป่ะ
ก็ไปด้วยกัน
ครูใหญ่ด้วยเหรอ
ครับ
คุณทักษิณได้ฝากอะไรถึงการทำงานของพรรคร่วมรัฐบาล
ไม่มีไม่ได้คุยไอ้เรื่องของวิธีการทำงานหรือว่าอะไรเลยก็บอกเป็นไง เราก็ บอกว่าโอเคทำงานกับตั้งแต่บอกท่านนายกอุ๊งอิ๊ง ชมนะ ทำงานสนับสนุน ท่านนายกเป็นอย่างดี แล้วก็ฟังเราก็ยิ้ม
แล้วก็การันตีความสัมพันธ์ว่าไม่ถูกเขี่ยออกไม่อะไรแน่นอน
<laughs> ทำไมถามนำอย่างเงี้ย ทำอะไรผิดแล้วก็บอกแล้วน่ารักอย่างนี้
น้อง ชวนคุณอนุทินไปร้องเพลงของโต น่ารักอะไรเบอร์นี้ร้องยังไง ย้ำมา5 วันแล้วเนี่ยไอ้3 วัน ร้องไง
น่ารักอะไรเบอร์นี้ สดใสอะไรเบอร์นี้
พูดเองเนี่ย ผมน่ารักของอย่างนี้ ใช่ไหม
ค่ะ
เอาใครชอบร้องเพลงนะ
ชอบค่ะคุณอนุทินชอบเล่นดนตรีด้วย ค่ะ
ท่านผู้ชม